หนูให้เวลา 10 นาที
แล้วกี่โมงแล้วเจ๊กี่โมงแล้ว
โอเค หนูเริ่มจับเวลาแล้ว
กี่โมงแล้วหนูนาฬิกา เนี่ย
เที่ยง 43
เอ๊ะน้อยแม่ใส่
หนึ่ง สอง สาม
เข้ามาใกล้ๆ เลย โอ้โห ไกล
สี่
พอ พอ
ห้า
ต้องพัก พัก พัก เอ้ย
หก เจ็ด
มานี่ ตากล้องมานี่
โอ้ย
การ์ดมันไม่เต็มมันถือว่า จะได้ไม่ต้องไปถ่ายทุ่งดอกไม้
มานี่ เข้ามานี่ เข้ามานี่ มาถ่ายรูปหมูก่อน
โคตรภูมิใจ ที่เกิดมาตัวเล็ก แล้ว สวย ดีกว่า เกิดมาสูง แต่ขี้เหร่ เล็กแล้วไงอะ ใครสนใครแคร์ หนักหัวใครไม่ทราบ มีไรอะเปล่า มีไรอะเปล่า แล้วไง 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 โคตรภูมิใจ ที่เกิดมาตัวเล็ก แล้ว สวย ดีกว่า เกิดมาสูง แต่ขี้เหร่ เล็กแล้วไงอะ ใครสนใครแคร์ หนักหัวใครไม่ทราบ มีไรอะเปล่า มีไรอะเปล่า แล้วไง แล้วไง แล้วไง
ไม่ยืนข้างล่าง หนูนั่งนี่ ฮะ หนูนั่ง
มันถ่ายไปแล้ว
ไปไปไป
ฉันบังไม่ได้
ข้ามเลย
เดี๋ยวฉันที่เดินสวน